สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราจะมาพูดถึงประวัติตัวละครในเกม Apex กันนะคะ อาเจเช หรือที่รู้จักกันในนาม Lifeline เธอมีอายุ 24 ปี และมีฉายาว่า Combat Medic เธอเคยเป็นลูกหลานของผู้ชนะสงครามที่ร่ำรวยมากๆ แต่เธอนั้นได้หนีออกจากบ้านมาหลังจากที่ได้ทราบว่าครอบครัวของเธอได้สร้างความเสียหายไปอย่างมาก และก่อนที่เธอจะเข้าร่วมองค์กร Frontier Corps ซึ่งเป็นองค์กรที่คอยช่วยเหลือผู้คน เธอก็ได้ตัดสินใจที่จะช่วยเหลือคนอื่นๆ อาเจจึงเข้าร่วมกับ Apex Game เพื่อนำเงินไปสนับสนุนองค์กร เนื่องจากใน Apex Game นั้นไม่มีใครที่เป็นผู้บริสุทธิ์ และหลายคนก็คงจะรู้นะคะ ว่าคนที่เข้าร่วมเกมนี้เข้าร่วมเกมด้วยเหตุผลอะไร แต่ Lifeline ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะต้องเข้าสู่สนามรบอันดุเดือดนี้ด้วยซ้ำ ลักษณะภายนอกของเธออาจดูขัดกับพฤติกรรมที่ทำ แต่ความเป็นจริงแล้ว เธอก็แค่อยากจะช่วยเหลือคนอื่นๆ อยากทำให้โลกดีขึ้น ถึงแม้ว่าเธอจะต้องฆ่าใครก็ตาม หลังจากนี้เราจะมาพูดถึง ability ของตัวละครนี้กันนะคะ Passive Ability Combat Medic ฟื้นพลังได้เร็วขึ้น 25% นอกจากนี้ระหว่างชุบเพื่อนจะมีโล่ป้องกันความเสียหายด้านหน้าระหว่างชุบ Tactical Ability DOC Heal Drone DOC ย่อมาจาก Drone of Compassion ปล่อยหุ่นยนต์ที่ช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตอย่างช้าๆ ให้กับสมาชิกในทีมที่อยู่ใกล้ๆได้ แต่หุ่นยนต์นี้สามารถถูกทำลาย และศัตรูก็สามารถใช้หุ่นยนต์นี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน Ultimate Ability Care Package บางคนอาจจะเรียกว่า Airdrop สกิลนี้เป็นการเรียกกระสวยที่บรรจุอุปกรณ์สำหรับป้องกันตัวต่างๆ ลงมาให้ใช้ 3 ชิ้นด้วยกัน แต่ผู้เล่นคนอื่นๆ ก็สามารถมองเห็นและเก็บได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับประวัติตัวละครที่มีชื่อว่าอาเจเชหรือว่า Lifeline ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะ คลิปหน้าอยากให้ทำประวัติตัวละครตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะ บ๊ายบายค่ะ